เป็นพุทธบริษัทเป็นพุทธสาวกอย่าเรื่องมาก
Là tứ chúng đệ tử Phật giáo, đừng nhiều chuyện.
ตรัสรู้ให้ตรงๆอยู่แล้วทุกสิ่งอย่างไม่ใช่สิ่งยึดติด
Đã giác ngộ cho thẳng rồi, mọi thứ không phải là thứ dính mắc.
ลูกก็แค่ทำกลางไปแบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันนี่แหละ
Con chỉ cần ở giữa theo cách không dính, cả dính cả không dính cùng nhau.
ไม่ต้องเรื่องเยอะไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ
Không cần phải nhiều chuyện, không cần phải nhiều nghi thức.
พิธีรีตองเยอะเปลือกมันก็เยอะ
Nếu nghi thức nhiều thì vỏ sẽ nhiều.
ขั้นตอนเยอะเปลือกมันก็เยอะตัณหามันก็เยอะ
Bước đoạn nhiều thì vỏ sẽ nhiều, tham ái sẽ nhiều.
สิ่งที่ตรัสรู้ให้เนี่ยก็สรุปดีๆคือตัดนั่นเอง
Thứ mà đã giác ngộ cho rồi, hãy kết luận cho thật tốt, nó chính là cắt.
ตัดแม้กระทั่งตัวตัดเอง
Cắt ngay cả chính cái cắt.
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Không dính ngay cả chính cái không dính.
แล้วก็ไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างลูก
Và hãy đi cùng nhau với mọi thứ.
มันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันด้วย
Như thế thì thành giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau nữa.
อนุโลมปฏิโลมให้ได้มหากรุณาให้ได้แค่มหากรุณาการโปรดเท่านั้นลูก
Chỉ mỗi linh động trong sự từ bi tế độ, đại từ bi tế độ vậy thôi con.
ไม่ใช่การปฏิบัติเอาไม่ใช่การบำเพ็ญเอา
Nó không phải là sự thực hành lấy, nó không phải là sự tu luyện lấy.
ถ้าปฏิบัติเอาถ้าบำเพ็ญเอาก็กลายเป็นภพเป็นภูมิทันที
Nếu thực hành lấy, tu luyện lấy sẽ trở thành cõi thành kiếp ngay.
แต่ถ้าเป็นการบำเพ็ญโปรดก็คือโปรดมหากรุณาคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
Nhưng nếu mà tu tập tế độ, đại từ bi, giải tỏa giúp, giải thoát giúp cùng nhau.
อันนี้ไม่สร้างภพสร้างภูมิแต่ล้างภพล้างภูมิแทน
Ở đây không phải là tạo cõi tạo kiếp mà là rửa cõi, rửa kiếp thay thế.
ดังนั้นสติก็มันหลุดพ้นในสติเลยลูก
Vì thế niệm thì hãy giải thoát trong niệm con.
สติก็คือไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปเลย
Niệm nghĩa là không dính ngay cả chính cái không dính ngay luôn.
สมาธิก็เหมือนกันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปเลยลูก
Thiền định cũng giống thế, không dính ngay cả chính cái không dính ngay luôn con.
ปัญญาก็เหมือนกันก็ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุกสิ่งอย่างลูก
Trí tuệ cũng giống thế, không dính ngay cả chính cái không dính cùng nhau mọi thứ.
ลูกจะได้สั้นหมดสั้นเป็นมันจะได้จบตัวจบเป็นมันจะได้ยุติตัวยุติเป็น
Như thế thì con ngắn hết ngắn được, dừng chính cái dừng được, kết thúc chính cái kết thúc được.
ถ้าเจริญไปข้างหน้าเรื่อยปฏิบัติไปข้างหน้าเรื่อยมันก็เป็นสังสารวัฏในตัวปฏิบัติซะเอง
Nếu thực hành tiếp mãi, tu luyện tiếp mãi thì trở thành luân hồi trong chính cái thực hành, trong chính cái tu luyện.
มันกลายเป็นตัณหาเป็นผู้ปฏิบัติไปซะเอง
Nó trở thành tham ái là người thực hành.
สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่มีนิพพานเป็นที่ไปแต่มีความเป็นภพเป็นภูมิเป็นที่ไป
Những thứ này nó không phải niết bàn là nơi đến, mà nó là cõi, là kiếp, là nơi đến.
นิพพานเนี่ยใช้การใครเริ่มใครจบด้วยไม่ได้เลย
Niết bàn sử dụng sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc với nó không được.
นิพพานเนี่ยใช้การคอยติดคอยหลุดด้วยไม่ได้
Niết bàn sử dụng sự cố dính, cố thoát với nó không được.
นิพพานเนี่ยไม่มีติดไม่มีหลุดนะ
Niết bàn không có dính, không có thoát.
นิพพานเนี่ยไม่มีตัวคอยเริ่มคอยจบลูก
Niết bàn không có cái cố bắt đầu, cố kết thúc.
ดังนั้นถ้าลูกยังคอยเริ่มคอยจบยังคอยติดคอยหลุดอยู่มันก็เป็นแค่สังสารวัฏปฏิบัติเท่านั้นเอง
Nếu con vẫn còn cố bắt đầu, cố kết thúc thì chỉ có mỗi là luân hồi cố bắt đầu, cố kết thúc vậy thôi.
เรียกว่ามันยังเป็นภาวะตัณหาบำเพ็ญธรรมอยู่เป็นภาวะตัณหาปฏิบัติธรรมอยู่
Gọi là vẫn còn là trạng thái tham ái thực hành, vẫn còn là trạng thái tham ái thực hành pháp.
ก็บอกแล้วไม่ใช่สิ่งยึดติดลูกก็ไม่สิ
Đã nói rồi, nó không phải là thứ dính mắc thì con hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดสิ
Không dính cả dính cả không dính đi.
มาท่ามกลางไปแบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยนะลูก
Hãy ở giữa theo cách không dính cả dính cả không dính ấy.
ไม่ใช่ไปเจริญอะไร
Không phải đi phát triển cái gì.
ก็สรุปไปให้แล้วไงลูกมันไม่ใช่สิ่งยึดติด
Đã kết luận cho cả rồi, nó không phải là thứ dính mắc.
ไอ้ตัวที่ลูกเข้าไปเจริญไอ้ตัวที่ลูกเข้าไปปฏิบัติเนี่ยมันก็ยิ่งยึดยิ่งติดในตัวเจริญตัวปฏิบัติซะเอง
Cái mà con đi vào phát triển, cái mà con đi vào thực hành thì càng dính mắc trong cái đi vào phát triển, cái đi vào thực hành.
มันเป็นสมุทัยในธรรมเป็นตัณหาในธรรมลูก
Nó là nhân khổ trong pháp, nó là tham ái trong pháp đó con.
มีภพมีภูมิเป็นที่ไปไม่ใช่นิพพาน
Có cõi có kiếp là nơi đi, chứ không phải niết bàn.
แล้วก็สรุปเนื้อหาตรัสรู้ดีๆ
Con hãy kết luận cốt tủy giác ngộ thật tốt.
ทุกอย่างก็จากไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลย
Mọi thứ từ không dính cả dính cả không dính đi cùng nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง
Không cả không cả không không đi cùng nhau mọi thứ.
มันจะได้จบทั้งตัวจบตัวไม่จบไปด้วยกัน
Như thế thì kết thúc cả cái kết thúc cả cái không kết thúc cùng nhau.
มันจะได้ยุติทั้งตัวยุติตัวไม่ยุติไปด้วยกัน
Như thế thì dừng cả cái dừng, dừng cả cái không dừng cùng nhau.
นิพพานเนี่ยไม่มีติดไม่มีหลุดนะ
Niết bàn không có dính, không có thoát.
ที่มีติดมีติดมีหลุดก็เพราะมีตัณหามีอุปทาน
Có dính có thoát là bởi vì có tham ái, có ảo tưởng dính mắc.
ก็เพราะมันมีโมหะนี่เองไม่ค่อยมีติดมีหลุดลูก
Bởi chính có ảo tưởng vì thế mới có dính có thoát.
ตัณหาอุปทานเป็นผู้สร้างวิถี
Tham ái ảo tưởng dính mắc là người tạo ra phương pháp.
ตัณหาคอยเสี่ยมวิถี
Tham ái cố xúi bẩy phương pháp.
ตัณหาคอยสร้างวิถี
Tham ái cố tạo dựng phương pháp.
แล้วมันก็เป็นสังสารวัฏในตัณหาซะเองเป็นสังสารวัฏในวิถีซะเอง
Thành luân hồi trong chính tham ái, thành luân hồi trong chính phương pháp.
ท่านไม่ให้ไปข้างหน้าโลก
Đức Phật không cho đi tới phía trước đâu.
ยุติตัวยุติในปัจจุบัน
Dừng chính cái dừng ngay hiện tại.
จบตัวจบในปัจจุบัน
Kết thúc cái kết thúc ngay hiện tại.
ตัดตัวตัดเองในปัจจุบัน
Cắt chính cái cắt ngay hiện tại.
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองในปัจจุบัน
Không dính ngay cả chính cái không dính ngay hiện tại.
มันไม่ใช่ข้างหน้าโลก
Nó không phải phía trước đâu.
ปัจจุบันที่มันไม่ใช่อะไรในปัจจุบัน
Hiện tại mà không phải cái gì trong hiện tại.
ปัจจุบันที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งปัจจุบันเอง
Hiện tại mà không phải ngay cả chính hiện tại.
ลูกก็ไม่ดีๆทุกอย่างนั่นแหละ
Con hãy không thật tốt mọi thứ.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่จบ
Nếu không không thì không kết thúc.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัด
Nếu không không thì không cắt.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ยุติ
Nếu không không thì không dừng.
ถ้าไม่ไหม้มันก็จะมีแต่ตัวคอยเริ่มคอยจบ
Nếu không không thì chỉ có mỗi cái cố bắt đầu, cái cố kết thúc.
เป็นสังสารวัฏไปเรื่อยเป็นตัณหาไปเรื่อย
Trở thành luân hồi mãi, trở thành tham ái mãi.
พร้อมกันเลยนอกในไม่สิ
Đồng thời ngoài trong hãy không luôn.
นอกในลูกก็ไม่พร้อมกันเลย
Ngoài trong con hãy không đồng thời luôn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
Không cả không cả không không giống nhau.
แล้วมันก็จะจบตัวจบให้เอง
Nó sẽ tự kết thúc chính cái kết thúc cho.
ยุติตัวยุติให้เอง
Nó sẽ tự dừng chính cái dừng cho.
จะตัดตัวตัดให้เองลูก
Nó sẽ tự cắt chính cái cắt cho con.
นี่มัวแต่หลงเจริญมัวแต่หลงบำเพ็ญ
Nhưng mà lại cứ đi ảo tưởng phát triển ảo tưởng tu luyện.
ไม่ว่าทางโลกทางธรรมมันก็เป็นตัณหาทั้งหมดนะลูก
Cho dù đường thế gian hay đường pháp thì đều là tham ái hết đó con.
ตัณหาเป็นผู้สร้างทางตัณหาเป็นผู้เดินทาง
Tham ái là người tạo ra con đường, tham ái là người đi đường.
มีแต่ตัณหาเป็นผู้สร้างมีแต่ตัณหาเป็นผู้เสวยผล
Chỉ có mỗi tham ái là người tạo, chỉ có mỗi tham ái là người thọ quả.
มัวแต่หลงคอยเริ่มมัวแต่หลงคอยจบอะไรเล่า
Vẫn còn ảo tưởng cố bắt đầu, ảo tưởng cố kết thúc cái gì vậy?
ทุกอย่างลูกก็ไม่สิ
Mọi thứ con hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
Không cả không cả không không cùng nhau.
ไปพร้อมกับนอกพร้อมกับในพร้อมกับอินทรีย์พร้อมกับเจตนานี่แหละนะ
Đi đồng thời cùng ngoài trong, đi đồng thời cùng lục căn lục trần.
ไอ้เนื้อหาตรัสรู้มันสอดคล้องไปกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมันจะได้ตรัสรู้ช่วยกันไปด้วย
Hãy để cốt tủy giác ngộ đi cùng với mọi thứ, như thế thì giác ngộ giúp nhau cùng.
ไปด้วยกันด้วยจะได้เป็นมหากรุณา
Đi cùng với nhau như thế thì thành đại từ bi.
แห่งการจบช่วยแห่งการตัดช่วยแห่งการยุติช่วย
Của sự dừng giúp, của sự cắt giúp, của sự kết thúc giúp.
ไอ้ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยก็ไปด้วยกันด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่าง
Không dính cả dính cả không dính này hãy đi cùng nhau cùng mọi thứ.
มันจะได้เป็นเนื้อหายมหากรุณาแห่งการคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
Như thế trở thành đại từ bi trong sự giải tỏa giúp, giải thoát giúp cùng nhau.
ไม่ต้องแยกนิพพานจากสังสารวัฏแล้วลูกนิพพานล้างสังสารวัฏไปด้วยกันเลย
Không cần tách niết bàn ra khỏi luân hồi nữa,
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันดับล้างช่วยว่างล้างช่วยไปด้วยกัน
niết bàn rửa luân hồi cùng nhau. Giải tỏa giúp cùng nhau, giải thoát giúp cùng nhau, dập tắt rửa giúp, chống không rửa giúp cùng nhau.
ให้หมดภาระในตัวค่อยเริ่มค่อยจบดีๆ
Hãy hết gánh nặng trong sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc thật tốt.
ให้หมดภาระในตัวคอยติดคอยหลุดดีๆ
Hãy hết gánh nặng trong sự cố dính cố thoát thật tốt.
ถ้ายังมีภาระในการคอยติดคอยหลุดอยู่โปรดสัตว์ไม่ได้
Nếu vẫn còn gánh nặng trong sự cố dính cố thoát thì tế độ chúng sinh không được.
มันดับล้างว่างล้างช่วยสรรพสัตว์ไม่ได้ลูก
Dập tắt rửa, chống không rửa giúp chúng sinh không được đâu.
หมดภาระในตัวค่อยเริ่มค่อยจบดี
Hết gánh nặng trong cái cố bắt đầu, cố kết thúc thật tốt.
ไม่ดีๆไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
Không thật tốt, không cả không cả không không đi cùng nhau.
ไม่ต้องห่วงคอยเริ่มคอยจบอะไรไม่ต้องห่วงในการคอยติดคอยหลุดอะไร
Không cần lo lắng trong sự cố bắt đầu, cố kết thúc cái gì, không cần lo lắng trong sự cố dính cố thoát cái gì.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองลูกก็จบแม้กระทั่งตัวจบเอง
Không ngay cả chính cái không, nó sẽ kết thúc ngay cả chính cái kết thúc.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองลูกก็ตัดแม้กระทั่งตัวตัดเอง
Không ngay cả chính cái không, cắt ngay cả chính cái cắt.
นั่นแหละมันก็ตัดแม้กระทั่งตัวตัดเอง
Nó cắt ngay cả chính cái cắt.
อย่าไปห่วงตัดอะไรให้เป็นภาระในการไปคอยตัดลูก
Đừng lo lắng đi cắt cái gì để trở thành gánh nặng trong sự đi cố cắt đâu.
นิพพานนี่ไม่มีนะทั้งตัดไม่ตัดเนี่ย
Niết bàn không có cả cắt cả không cắt.
ตัดไม่ตัดมันยังเป็นตัณหาสารวนอยู่นะลูกนะ
Cắt không cắt nó vẫn còn là tham ái hỗn loạn.
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งมีไม่มี
Niết bàn không có ngay cả có cả không có.
และไอ้ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยโปรดสัตว์ดี
Nếu không có cả có cả không có này thì tế độ chúng sinh tốt.
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันนี่แหละ
Đi cùng nhau, không có cả có cả không có, đi cùng nhau.
นั่นแหละมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างช่วยกันไปว่างล้างช่วยกันไปดีนะ
Như thế thì vắng dấu vết rửa giúp nhau, chống không rửa giúp nhau tốt lắm.
ให้หมดภาระทุกเรื่อง
Hãy hết gánh nặng mọi chuyện.
ไม่ต้องไปห่วงติดห่วงหลุดอีกแล้วลูก
Không cần đi lo lắng dính thoát nữa rồi đâu.
มันเป็นตัณหา
Nó là tham ái.
ไม่ต้องไปห่วงคอยละไม่ละอะไร
Không cần lo lắng đi cố từ bỏ, cố không từ bỏ cái gì.
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดอยู่แล้วในตัวมันเองลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
Nó không phải là thứ dính mắc rồi trong chính nó mọi thứ.
ไม่ว่าโลกหรือธรรม
Cho dù là thế gian hay pháp,
แต่ว่าเราเนี่ยไปหลงติดมันเองไปหลงหลุดกับมันเอง
Chẳng qua chúng ta tự đi ảo tưởng dính, tự đi ảo tưởng thoát.
มันไม่ใช่สิ่งติดสิ่งหลุดอยู่แล้วโลกทุกสิ่งทุกอย่าง
Nó không phải là thứ dính, thứ thoát rồi mọi thứ.
สรุปแล้วลูกก็ไม่เลยลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
Kết luận là con hãy không luôn, không cả không cả không không đi cùng nhau.
นั่นแหละไม่ติดไม่หลุดไปด้วยกันไม่ เกิดไม่ดับไปด้วยกัน
Như thế, không dính không thoát đi cùng nhau, không sinh không diệt đi cùng nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
Không cả không cả không không đi cùng nhau.
ไม่ต้องคอยเริ่มคอยจบไปด้วยกัน
Không cần cố bắt đầu, cố kết thúc đi cùng nhau.
ไม่ต้องคอยติดคอยหลุดไปด้วยกัน
Không cần cố dính cố thoát đi cùng nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละโลก
Không cả không cả không không đi cùng nhau đó không.
ไม่ต้องไปคอยทิ้งคอยไม่ทิ้งไปด้วยกัน
Không cần cố bỏ, cố không bỏ đi cùng nhau.
หมดภาระในการจะต้องทิ้งไม่ทิ้งอะไร
Hết gánh nặng trong sự cần phải bỏ, cần phải không bỏ cái gì.
หมดภาระในการจะต้องไปคอยละไม่ละอะไร
Hết gánh nặng trong sự cần phải từ bỏ, cần phải không từ bỏ cái gì.
ก็ไม่ดีๆทุกอย่างโลก
Hãy không thật tốt mọi thứ không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
เหมือนกันเลยลูกทุกอย่าง
Giống nhau luôn mọi thứ.
เท่านั้นแหละมันจะไม่มีผู้ติดไม่มีผู้หลุดไปเอง
Mỗi thế thôi, nó sẽ tự không có người dính, không có người thoát.
ไม่มีผู้ละไม่ละไปเอง
Nó sẽ tự không có người từ bỏ, người không từ bỏ.
ไม่มีผู้บรรลุไม่บรรลุไปเอง
Sẽ tự không có người giác ngộ, người không giác ngộ.
ที่มันมีผู้ติดผู้หลุดก็เพราะมันมีตัวผู้ไปบำเพ็ญ
Nó có người dính, người thoát là bởi vì nó có người tu tập.
ที่มันมีตัวผู้บำเพ็ญก็เพราะมีตัณหานั่นเอง
Nó có người đi tu tập là bởi vì chính là có tham ái.
ตัณหาคอยเสี่ยมตัณหาคอยสร้าง
Tham ái cố xúi bẩy, tham ái cố tạo dựng,
ตัณหาคอยเจริญตัณหาคอยปฏิบัติ
tham ái cố phát triển, tham ái cố thực hành.
นั่นแหละมันเลยเกิดตัวผู้ปฏิบัติตามมามีตัวผู้ปฏิบัติตามมามีตัวผู้บรรลุตามมามีตัวผู้เข้าถึงไม่เข้าถึงตามมา
Vì thế mà mới có người thực hành, có người tu tập, có người đạt đến, có người giác ngộ theo đến.
สรุปแล้วว่าตัณหาทั้งนั้นโลก
Kết luận là nó là tham ái đó con.
ลูกก็ไม่สิ
Con hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
แล้วมันจะไม่มีผู้คอยติดคอยหลุดไปเอง
Và rồi nó sẽ tự không có người cố dính, người cố thoát.
มันจะไม่มีผู้คอยละไม่ละไปเอง
Nó sẽ tự không có người cố từ bỏ, người cố không từ bỏ.
มันจะไม่มีทั้งผู้จบและผู้ไม่จบไปเอง
Nó sẽ tự không có người kết thúc, người không kết thúc.
มันจะไม่มีทั้งผู้นิพพานผู้ไม่นิพพานไปเอง
Nó sẽ tự không có người niết bàn, người không niết bàn.
ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
จะไปเสียเวลาอ้อมค้อมทำไม
Tại sao mất thời gian đi vòng vo?
แล้วก็หมดไปเองทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นนะโลก
Và nó sẽ tự hết cả không cả không không.
แล้วก็เปิดโอกาสให้ ถามได้ นะ
Và mở cơ hội cho mọi người có thể hỏi được.
หน่อย หนึ่ง ไม่แต่ละครั้งมันก็เป็นสติตัดให้อยู่แล้วลูก เป็นสมาธิชนิดตัดให้อยู่แล้วเป็นปัญญาชนิดตัดให้อยู่แล้วเรียกว่าวัชระฉับพลัน
Không mỗi một lần thì nó đã là niệm cắt cho rồi con, là thiền định mà cắt cho rồi, là trí tuệ mà cắt cho rồi. Nó gọi là kim cang tức thì.
ตัวเจริญนั่นน่ะมันเป็นตัณหาในตัวเจริญซะเอง นะ
Cái phát triển nó là tham ái trong chính cái phát triển.
มันอยาก
Mọi thứ.
นั่นแหละมันจะได้เนื้อหาตรัสรู้มันเหมือนกันไป
Như thế thì là cốt tủy giác ngộ giống như nhau.
ไม่ว่าองค์พุทธะหรือว่าพุทธสาวกหรือพุทธบริษัทหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
Cho dù là Đức Phật hay là tứ chúng đệ tử Phật giáo hay là chúng sinh,
ก็ไม่สิตัด
hãy không thì cắt.
ไม่ก็ตัดนั่นแหละไม่
Không chính là cắt, không.
ก็ตัดกันในไม่
Không thì cắt ở trong không.
วันนี้ก็ สาธุแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสาธุ จะว่าจะมีอะไรถามไหมถามสิ
Ngài thầy trụ trì có câu gì hỏi không?
Có. Tôi nghe Morning, I'm very happy to see Master live in Thailand, come in Vietnam, teach Dhamma very good.
วันนี้ยินดีรองรับหลวงพ่อและสิ่งที่ท่านสอนสุดยอดค่ะ
Và chúng tôi xin cái lời chư tôn Đức Tăng Ni ở tịnh xá này
ขอพูดแทนผ้าอยู่ที่นี้
được kết duyên cùng Pháp Sư.
ขอเป็นเพื่อนกัน
Nhân duyên chúng ta sẽ gặp lại sau và nói chuyện nhiều hơn
ถ้ามี โอกาสเจอ
trên con đường của Phật.
กันอีกครั้งหนึ่งมีอะไรก็คุยกันสนทนาธรรมกัน
Và theo cái chương trình của Pháp Sư, Master Pháp Sư, thấy đỡ mấy cái chai nước đó có cái chương trình tiếp tục gì nữa hay không? Chai nước đỡ đi chai nước theo chương trình này nói đi.
Dạ, có để ngài ban phước một hướng.
Chai nước gì đó nói đi.
Có đây rồi.
À, nói đi.
Hỏi là cái gì hay là như nào? ขอนิมนต์ท่านจากน้ำอุทิศทานให้ thầy hỏi là ý nghĩa là cái gì đúng không ạ? Hay là như nào?
Thì vậy sao không? Bây giờ tất cả đều chắp tay lên hồi hướng.
Thầy
นั่นแหละสังสารวัฏภูมิทั้งหลายนะลูกนะ
Mọi cõi luân hồi nhé.
ขอให้มีส่วนในการสละไม่ก็ต้องสละเองไป ด้วยกัน
Xin cho có phần ngay cả xả đi chính đáng xả đi.
มีส่วนในมหากรุณา